ก็ขบวนสี่ห้าห้าถึงสถานีควนเนียงนะครับ ก็ผมก็จะทำการลงที่ที่นี่นะครับ
ที่นี่สถานีควนเนียงที่นี่สถานีควนเนียงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีควนเนียง ก่อนลงจากขบวนรถควรตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ รถจอดเทียบชานที่หนึ่งเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สี่ ห้าห้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราชต่อไปทางสถานียะลา
น่าจะ บางกำ
ขบวนรถโดยสารธรรมดาเส้นนี้มาจากสถานีควนเนียงแล้วจะรับส่งผู้โดยสารสถานีบ้านกอกและเป็นสถานีต่อไปครับ
บางกำไม่ก็กอใหญ่ กอใหญ่ไม่ก็ บ้านดินลาน ก็พัฒนาไปอยู่นะครับสถานีควนเนียง โอเคขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ